ทีนี้เควินคีแกนได้ฟังปุ๊บคีแกนไม่พอใจหลังจากที่พยายามแบบคุมสมาธิตัวเองมานานให้สัมภาษณ์ตะบะแตกออกสื่อถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็น บี บี ซี โวยวายเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตั้งแต่เรื่องที่มาพูดแบบไม่ให้เกียรติกันผมสงบมานานแล้วผมขอบอกเลยว่าเขาทำอย่างนี้เขาหมดคุณค่ามากอันนี้เขาพูดถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาไม่มีคุณค่าในความคิดของผมในสายตาของผมเขาไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดร.พิวหิวเล่านะครับเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับซึ่งผมนำมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนกันนะครับผมอ่ะโอเคก็เข้าสู่สภาวะปกติละฟุตบอลโลกจบไปละนะครับวันนี้เราก็มาฟังเรื่องราวทั่วไปบ้างนะครับมันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ว่าก็ถือว่าใช่นะครับวันนี้มาฟังอีกหนึ่งด้านอีกหนึ่งมุมนะครับซีรีส์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกันคือผมต้องบอกก่อนเกริ่นนำก่อนนะครับว่าตอนนี้ผลงานของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกว่าร้อนแรงน่ากลัวอย่างยิ่งนะครับพวกเขาขึ้นไปอยู่บนหัวตารางเลยอันดับสองอันดับสามนะครับในเวลานี้ก็ไล่บี้กับแมนซิตี้ไล่ตามหลังอาร์เซนอลมานะครับคือนิวคาสเซิลเนี่ยแฟนบอลไม่ได้เจอบรรยากาศไม่ได้สัมผัสอารมณ์อย่างนี้มานานแล้วเขาเรียกว่าอารมณ์ลุ้นแชมป์หรือแม้กระทั่งอารมณ์ลุ้นทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปเราเห็นนิวคาสเซิลนะครับได้นายทุนใหม่เข้ามามีกุนซือดีๆนะครับเล่นบอลมีประสิทธิภาพมีรูปทรงชัดเจนมันทำให้ผมเนี่ยนึกย้อนกลับไปในทศวรรษที่เก้าสิบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก ผมเชื่อว่าแฟนบอลรุ่นกลางเนี่ยคงพอจะจำได้นิวคาสเซิลตอนนั้นมีเควินคีแกนเป็นผู้จัดการทีมแข็งแกร่งมากอ่ะผมจะปูพื้นก่อนเควินคีแกนเนี่ยคุมนิวคาสเซิลมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับก็ในฐานะคล้ายๆรักษาการมาก่อนไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจเท่าไหร่นักแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับคีแกนก็ค่อยๆแสดงให้เห็นว่าผลงานเขาโอเคที่สำคัญคือเขาสามารถ control ลูกน้องได้พูดง่ายๆคือเขาคุมห้องแต่งตัวอยู่สามารถคุยกับลูกน้องได้ทุกคนลูกน้องเชื่อฟังสั่งอะไรไปก็พร้อมทำทั้งหมดทีนี้ก่อนเปิดฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก แน่นอนตอนนั้นแมนยูไนเต็ดเริ่มมาแล้วเริ่มยิ่งใหญ่แมนยูไนเต็ดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับก็ในปีในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ มาพลาด เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ใช่ไหมครับและพอ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะครับแน่นอนป๋าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหวังจะทวงบัลลังก์กลับมาอีกครั้งแต่นิวคาสเซิลก็แข็งแกร่งจริงนะครับนิวคาสเซิลมีการทุ่มทุนใช้เงินนะครับจากพวกผู้บริหารเซอร์จอห์นฮอลนะครับอนุมัติเงินให้กับเควินคีแกนซื้อผู้เล่นดีๆมาเรียสเฟอร์ดินานด์ดาวิดชิโนล่าวอร์เรนบาตันบวกกับพวกดาวรุ่งนะครับซิกฮาวีอะไรพวกนี้ที่ถูกดันขึ้นมาก็ทำให้ นิวคาสเซิลแข็งแกร่งมากแล้วก็ยังมีฟาอุซิโนอัปปิยาด้วยที่มาก่อนหน้านั้นอีกนะครับเรียกว่าตัวรุกเต็มสูบของเดิมก็ยังมีปีเตอร์เบสลีย์ได้คีธกินเนสพีนะครับในการปล่อยแอนดี้โคให้แมนยูไนเต็ดและเป็นส่วนหนึ่งที่ย้ายมาอีกนะครับเกมรุกดุดันคีแกนเนี่ยเขามีปรัชญาเรื่องการทำทีมคือต้องเน้นรุกเน้นรุกเท่านั้นเพื่อสนองความต้องการนะครับเขาเป็นกองหน้ามาก่อนเปิดซีซั่นมาสี่เกมแรกนะครับนิวคาสเซิลชนะเกลี้ยงเลยออกสตาร์ทพร้อม สิบสอง แต้มเต็มทำได้ดีมากๆแม้ว่าจะยังดูห่างไกลจากแชมป์ก็ตามหลังจากนั้นก็ขยับไปเรื่อยๆผ่าน สิบหก เกมนะครับเขาแพ้พวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นโดนเรียกว่าทิ้งห่างหลายทีมโดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นตัวเต็งแมนยูไนเต็ดช่วงเวลาดังกล่าวเกือบๆเข้าถึงครึ่งซีซั่นเนี่ยตามหลังนิวคาสเซิลสิบสอง แต้มด้วยกันพอผ่านไปเข้าสู่เกมที่ ยี่สิบห้า เลยครึ่งทางมาแล้วก็ยังนำอยู่เกือบ สิบ แต้มแม้ว่าระยะห่างมันอาจจะกระชั้นชิดเข้ามาบ้างแต่ภาพรวมแล้วต้องบอกเลยว่านิวคาสเซิลดูดีเพราะว่าเกมรุกเล่นแบบดุดันนะครับแล้วคีแกนเล่นแบบผมใช้คำว่ายังไงเนี่ยถอยหลังหกล้มหลังพิงเชือกไม่ได้ต้องบุกต้องบุกต้องบุกนะครับก็เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญของนิวคาสเซิลทำให้นิวคาสเซิลเล่นบอลสนุกนะครับหลายคนอยากดูแต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับพอเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นิวคาสเซิลเริ่มแผ่วก็มีแพ้เวสต์แฮมนะครับแพ้เวสต์แฮมแบบกดดันเริ่มกดดันละแพ้เวสต์แฮมแบบที่กองหน้าคำเป้าไม่เจอมาเสมอกับแมนซิตี้อย่างไม่น่าเชื่อพลาดไป สามสาม ตอนนั้นแมนซิตี้ไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งอะไรแล้วก็มีสะดุดอีกนะครับก็ทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยที่ค่อยๆเก็บแต้มตามสไตล์ตามประสาทีมที่มีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ตามประสาทีมที่เคยมีแชมป์ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่พร้อมกับความมั่นใจที่มากขึ้นเรื่อยๆคีแกนเนี่ยเริ่มคิดมากเริ่มเครียดดิเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วนะครับพวกเขามีประสบการณ์น้อยกับการมายืนตรงจุดนี้จุดที่เรียกว่ากำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับทีนี้เกมสำคัญคือต้องมาเจอกับ manchester united เองมาเจอกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยถ้านิวคาสเซิลชนะได้นะครับในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถ้าชนะได้นิวคาสเซิลก็จะมีโอกาสสูงที่จะลุยเดี่ยวนะครับลากยาวเข้าไปสู่แชมป์แต่ปรากฏว่าแพ้โดนลูกยิงของเอริกคันโตนายิงเข้าไปอย่างสวยงามทีนี้ปีเตอร์ชไมเคิลก็เซฟเยอะนะครับมันเป็นดวงด้วยมันเป็นเรื่องของดวงเรื่องของโชคชะตาด้วยนะครับนิวคาสเซิลเล่นดีกว่ามีโอกาสมากกว่าแต่กลายเป็นผู้แพ้ทีนี้คุณลองนึกสภาพนักเตะนิวคาสเซิลทุกคนเนี่ยเริ่มจากที่ขาดความเชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับก็เริ่มขาดความเชื่อมั่นต่อไปมันหนักกว่าเดิมอีกนะครับความเชื่อมั่นหายไปแพ้ในเกมที่ไม่น่าแพ้แพ้ให้กับคู่แข่งสำคัญทีนี้เข้าทางเลยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ทีป๋าเนี่ยเริ่มใช้เรียก mind game หรือว่าเอาจิตวิทยาสงครามสั่นประสาทนะครับมาเล่นพอดีนะครับนิวคาสเซิลต้องมีเกมเจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ป๋าก็ให้สัมภาษณ์สื่อในทำนองว่าเอ้ยคอยจับตาดูให้ดีนะฟอเรสต์เนี่ยอาจจะมาไม่เต็มหรอกเล่นไม่เต็มที่เล่นแบบเรียกว่าออมแรงเอาไว้นู่นนี่นั่นไซโคไปตามสถานการณ์ณตอนนั้นป๋าพูดกับนักข่าวอย่างเนี้ยทีนี้เควินคีแกนได้ฟังปุ๊บคีแกน ไม่พอใจหลังจากที่พยายามแบบคุมสมาธิตัวเองมานาน ให้สัมภาษณ์ตะบะแตกออกสื่อ ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็น บี บี ซี โวยวายเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตั้งแต่เรื่องที่มาพูดแบบไม่ให้เกียรติกัน ผมสงบมานานแล้ว ผมขอบอกเลยว่าเขาทำอย่างนี้เขาหมดคุณค่ามาก อันนี้เขาพูดถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาไม่มีคุณค่าในความคิดของผม ในสายตาของผม เขาไม่มีอะไรเลย ระเบิดออกมานะครับสำหรับเราเราจะไม่ใช้วิธีนี้แน่ ผมเชื่อว่าหลายคนแฟนบอลเจนกลางน่าจะจำเหตุการณ์นี้ได้ คีแกนหลุดพรวดพลาดออกมา คือเอาง่ายๆ มันเป็นสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต้องการเลย มันเข้าทางอ่ะ คีแกนเม้งแตก คีแกนสมาธิหลุด คีแกนฟุ้งซ่าน นั่นคือสิ่งที่ป๋าตั้งเป้าไว้ คือแล้วก็จริงๆเกมนัดรองสุดท้ายนิวคาสเซิลเจอฟอเรสต์นะครับ ที่สุดท้ายนิวคาสเซิลเกมนั้นเสมอกับฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นิวคาสเซิลสุดท้ายจริงๆ ก็คือพลาดเสียแชมป์ให้กับแมนยูไนเต็ด ก็เรียกว่าบี้กันมายันโค้งสุดท้าย ตกม้าตายไม่น่าเชื่อนิวคาสเซิลไปเสมอสเปอร์ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดนะครับชนะมิดเดิลโบร สามศูนย์ แชมป์นะครับตกเป็นของปีศาจแดง เจ็บปวดที่สุดก็คือนิวคาสเซิลนี่คือสิ่งที่ผมเอามาเล่าเกี่ยวกับโยงด้วยว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันใช้จิตวิทยาแล้วมันได้ผลอย่างมาก ต้องบอกว่าอย่างมากเลยทำให้คีแกนสมาธิหลุด คีแกนไม่อยู่กับร่องกับรอย คีแกนเนี่ยพยายามนึกถึงหน้าป๋าอย่างเดียว เหมือนอยากอยากจะล้างแค้น อยากจะพาทีมจบเป็นแชมป์เพื่อจะได้เย้ยเพื่อได้เอาคืนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแต่ทำไม่สำเร็จเพราะว่ามันกดดันตัวเอง นักเตะเองก็เริ่มไม่มั่นใจ ตรงนี้สำคัญ ผมถึงเลยว่าเนี่ยจิตวิทยาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันใช้ได้ผล แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อหันมามองนิวคาสเซิลณปัจจุบันที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่เช่นเดียวกัน ผมพูดคำว่าลุ้นแชมป์ได้เลยนะ เพราะดูตารางปัจจุบันนะครับ แม้ว่าจะยังไม่ถึงครึ่งทาง แต่ด้วยคุณภาพของพวกเขานะครับที่พยายามรักษามาตรฐานได้ และอย่าลืมพวกเขาได้เจ้าของใหม่ กลุ่มทุนจากอาซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นราชวงศ์มีเงินอยู่แล้ว ตลาดมกราคมก็ซื้อได้มาเสริมได้อีก ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจ แต่ที่แน่ๆ บทเรียนจากเควินคีแกนในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก ต้องนำมาเรียนรู้นะครับเอ็ดดี้ฮาวจะต้องศึกษาต้องพยายามนะครับ สงครามประสาทหรือว่า mind game ในยุคนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลเท่าไหร่ เพราะว่าเขารู้กันละนะครับ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคโอ้ยสามสิบสี่สิบ ปีก่อน แต่อย่างน้อยที่สุดต้องพยายามนิ่งเขาไว้เอ็ดดี้ฮาวถ้าสมาธิหลุดเมื่อไหร่ ลมปราณแตกซ่านเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์จะซ้ำรอยได้ แต่ตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลเล่นแบบไม่กดดันเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทีมที่กดดันกว่าคือพวกตัวเต็งอย่างแมนซิตี้หรือว่าอาร์เซนอลนะครับนี่อาจจะเป็นอีกจุดดีที่ทำให้นิวคาสเซิลทำผลงานนะครับได้ตามเป้า หรือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่วางเอาไว้ และที่สำคัญคือไม่มีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอีกแล้วนะครับป๋าวางมือเรียบร้อย retire ไป ไม่อยู่นะครับมาเรียกว่าใช้สงครามจิตวิทยาอย่างแน่นอนอันนี้คือเรื่องเล่าซึ่งมาโยงเกี่ยวกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันด้วยผมก็เอาไปไว้ในซีรีส์เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องในการใช้จิตวิทยาหรือว่า mind game หรือบางคนจะเรียกว่าสงครามสั่นประสาทก็ได้นะครับอ่ะชื่นชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด follow ให้หน่อยจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยเดี๋ยวคราวหน้า อี พี ต่อไปจะเป็นตอนอะไรเรื่องอะไรนะครับและถ้าใครอยากฟังเรื่องแบบไหนยังไงลองพิมพ์ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปศึกษาแล้วนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ